ลอฮ์นั้นเมื่ออัลลอฮ์รักคนกลุ่มใดก็ตามแต่อัลลอฮ์จะทดสอบคนกลุ่มนั้น ฟามันซะคิตอฟะละฮุสซุกต ใครก็ตามแต่ที่กริ้วโกรธในบททดสอบของอัลลอฮ์คนเหล่านั้นก็จะได้รับความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์วะมันรอฎียะฟะละฮุรริฎอใครก็ตามแต่ที่พอใจพอใจสงบเสงี่ยมปฏิบัติตัวตามหลักการของศาสนาพอใจต่อบททดสอบของอัลลอฮ์สงบเสงี่ยมไม่โวยวายต่อบททดสอบของอัลลอฮ์คนเหล่านี้ก็จะได้รับความพึงพอพระทัยได้รับความดีงามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย จึงเป็นคำถามว่าแล้วมันมีความดีอะไรนะเกิดขึ้นในขณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบเรา ท่านพี่น้องครับ ในระหว่างบททดสอบที่เกิดขึ้น ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะมันจะมีอะไรอะไรที่ยิ่งใหญ่อยู่ในบททดสอบตรงนั้นที่เรียกว่าความดีที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อบททดสอบเกิดขึ้นแล้วเนี่ยบัญญัติของศาสนาเนี่ยในอัลกุรอานหลายสิบอายะห์เรียกร้องให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายอดทน เพราะไม่มีภารกิจใดเลยในชีวิตแห่งโลกดุนยานี้ที่มันจะประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องอาศัยความอดทนไม่มี เจ็บป่วยต้องอดทน เกิดความปั่นป่วนในครอบครัวต้องอดทนเกิดปัญหาต่างๆในชีวิตต้องอดทน อินนามายูวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบอัลลอฮ์แจ้งแก่เราผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าแท้จริงบรรดาผู้อดทน